ทุกคนให้กำลังใจพี่เป้าใช่ไหมครับ ถ้าใช่ขอฟังเสียงปรบมือดังๆกับพี่เป้าหน่อยครับ ให้พี่เป้ามีกำลังใจสู้และก็หายเร็วๆนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับขอขอบคุณทุกคนครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สุพรรณบุรีอีกครั้งนะครับครับขอบคุณครับ ครับขอขอบคุณทุกคนนะครับขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอเชิญคุณนายดวงพรครับ คุณนายดวงพรแก้วเมืองครับอีก100,000 บาทครับเชิญเลยครับ ปรบมือดังๆด้วยครับนี่คือน้ำใจที่มีให้ขวัญใจคนเดิมครับ
ขอให้หายวันหายคืนนะนี่คนเพชรบุรีพูดจาเนอนะใจถึงขอให้คุณสายันหายวันหายคืนมีกำลังใจที่ดีนะแฟนเพลงเยอะแยะหมดจะเจ็บจะจนนะ
โอ้
ขออยู่กับลูกกับครอบครัวไปนานๆนะจะเป็นกำลังใจให้จากความรู้มีเพียงแค่ชั้นป.4 ผมสัญจรจากดอนเจดีย์สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า
นี่ชอบจริง
นักร้องคนซื่อที่ชื่อสายันสัญญา เป็นเด็กบ้านนอกคอกนาเสียงโชคชะตามากับเสียงเพลง
ปรบมือดังๆด้วยครับโอ้โห รักจริงชอบจริงครับ พิสูจน์ได้เพชรบุรีครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะฮะขอบคุณครับ ครับอ้าวขอเชิญคุณประเสริฐกันภัยครับ อ้าว มี ขอเชิญคุณบุญเลิศครับคุณบุญเลิศนะ
ขอร้องเพลงลืมไม่ลงนะลืมฉันลืม
คุณบุญเลิศเลิศมงคล
เธอไม่ลง
ครับ
ทั้งวันใจนั้นพะวงค่ำคืนใจคงพะวัง